สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เช่นเคยค่ะ คลิปนี้คุณครูก็มีความรู้มาฝากเด็กๆกันอีกแล้ว แต่จะเป็นเรื่องอะไรนั้นนะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่2ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ คลิปนี้คุณครูพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องอักษรนำกัน อักษรนำเป็นอย่างไรนั้นเด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็เริ่มกันเลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนั้นนะคะ เด็กๆมาช่วยกันบอกกันก่อนนะคะ ว่าชื่อเรียกของสิ่งต่างๆต่อไปนี้เรียกว่าอะไร พร้อมทั้งสังเกตด้วยว่ามีลักษณะใดที่เหมือนกัน จากภาพนะคะ เด็กๆว่าภาพนี้เรียกว่าอะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ เรียกว่าหนอน ภาพต่อไปเรียกว่า สมุดเก่งที่สุดเลยค่ะ ภาพต่อไปเด็กๆเห็นลูกศรไหมคะว่าคุณครูทำลูกศรชี้ไปตรงส่วนไหนของบริเวณหน้าเด็กผู้ชายคนนี้ เก่งมากค่ะ จมูก หนอน อ่านว่าหนอน สมุด อ่านว่าสมุด จมูก อ่านว่าจมูก คำว่าหนอน คำว่าสมุด คำว่าจมูก มีพยัญชนะต้น2ตัว ประสมสระเดียวกัน พยัญชนะต้นตัวแรกทำให้เสียงอ่านของพยัญชนะต้นตัวที่2เปลี่ยนไป เป็นคำที่มีอักษรนำ อักษรนำก็คือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัว ประสมสระเดียวกัน มีทั้งที่ออกเสียงพยางค์เดียว และ2พยางค์ อักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวได้แก่คำที่มีหอหีบนำ เช่น เหงา ใหญ่ หนู หมี หยิบ หรือ หลุม หวาด และคำที่มีออ่างนำยอยักษ์นะคะ มีด้วยกัน4คำ ได้แก่ อย่า อยู่ อยาก อยาก นั่นเอง ส่วนอักษรนำที่ออกเสียง2พยางค์นะคะ ก็หมายถึงเปล่งเสียง2ครั้ง ได้แก่ คำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำ และคำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำ พยางค์แรกออกเสียงอะกึ่งเสียง พยางค์ที่2ออกเสียงแบบมีหอหีบนำ เรามาดูตัวอย่างคำอักษรสูงนำอักษรต่ำกันนะคะ จากภาพเด็กๆรู้ไหมคะว่าภาพนี้เป็นรูปภาพอะไร เก่งมากค่ะ ขนุน ขนุน ภาพต่อไปนะคะ เป็นภาพมหาสมุทร มหาสมุทรก็คือทะเลอันกว้างใหญ่นั่นเองค่ะลูก คำต่อไปนะคะ คือคำว่าขยะ เด็กๆอ่านตามคุณครูด้วยนะคะ ขยะ คำต่อไปนะคะ อ่านว่าขนาด ขนาด ผงก ผงก สงบ สงบ สนาม สนาม ทะเลถลาย ทะเลถลาย ทั้งหมดนี้นะคะ คือตัวอย่างคำอักษรสูงนำอักษรต่ำนะคะ พยัญชนะแรก เราจะอ่านอะแค่กึ่งเสียงนะคะคำว่าขนุน อักษรสูงก็คือขอไข่นำอักษรต่ำก็คือนอหนูนั่นเอง ส่วนคำว่าสมุดคำนี้นะคะ อักษรสูงคือสอเสือ นำอักษรต่ำคือมอมานั่นเอง เด็กๆเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำอักษรกลางนำอักษรต่ำกันนะคะ เช่นคำว่าองุ่น องุ่น ตลาด ตลาด กนก กนก จรด จรด จริต จริต ตลับ ตลับ ตลก ตลก ปรอด ปรอด อนาถ อนาถ แล้วทั้งหมดนี้นะคะก็คือตัวอย่างคำอักษรกลางนำอักษรต่ำนะคะคำว่าองุ่น เด็กๆพอจะทราบไหมคะว่าอักษรกลาง คือตัวอะไร ออ่างเก่งมากค่ะ อักษรต่ำก็คือ งองู เก่งมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำเราก็จะอ่านออกเสียงอะแค่กึ่งเสียงนะคะองุ่น องุ่น สังเกตนะคะเด็กๆ เราจะไม่อ่านออกเสียงว่าอะงุ่น แต่เราจะออกเสียงอะแค่กึ่งหนึ่งองุ่น องุ่นนั่นเอง เด็กๆ คะ เรามาฝึกอ่านสะกดคำที่มีอักษรนำกันนะคะ คุณครูจะอ่านนำเด็กๆนะคะ แล้วก็เด็กๆก็อ่านสะกดคำตามคุณครูค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราก็เริ่มกันเลย จากรูปภาพนะคะ เด็กๆ สังเกตว่ารูปภาพนี้เป็นรูปหมอนเก่งมากค่ะ หมอนสะกดว่า หอมอนอหมอน อ่านว่าหมอน หอมอนอหมอน อ่านว่าหมอน รูปต่อไปนะคะ รูปนี้เด็กๆว่าเป็นรูปอะไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ฉลาม ฉลามสะกดว่า ฉอลออามอฉลาม อ่านว่าฉลาม ฉอลออามอฉลาม อ่านว่าฉลาม เก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่าจิ้งหรีด จิ้งหรีดสะกดว่าจออิงอจิงไม่โทจิ้ง หอรออีดอรีด อ่านว่าจิ้งหรีด จออิงอจิงไม่โทจิ้ง หอรออีดอรีดอ่านว่าจิ้งหรีด คำต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่าหลายตัว หลายตัวสะกดว่า หอลออายอหลายตออัวตัวอ่านว่าหลายตัว หอลออายอหลายตออัวตัวอ่านว่าหลายตัว คำต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่าพื้นหญ้า พื้นหญ้า สะกดว่าพออือนอพื้นไม้โทพื้นหอยออาหยาไม้โทหญ้าอ่านว่าพื้นหญ้า พออือนอพื้นไม้โทพื้นหอยออาหยาไม้โทหญ้าพื้นหญ้า คำต่อไปนะคะคำนี้อ่านว่าหนังสือ หนังสือสะกดว่าหอนออะงอหนังสออือสืออ่านว่าหนังสือ หอนออะงอหนังสออือสืออ่านว่าหนังสือ เราฝึกสะกดคำกันแล้วนะคะต่อไปเรามาฝึกอ่านคำอักษรนำกันนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วนะคะเราก็เริ่มกันเลย จากรูปภาพนะคะภาพนี้เด็กๆว่าเป็นภาพอะไรเอ่ย หนูเก่งมากค่ะเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะหนู ภาพต่อไปค่ะเด็กผู้ชายคนนี้เขากำลังทำอะไรคะลูก ว่ายเก่งมากค่ะลูกว่าย ภาพนี้ล่ะคะเป็นภาพอะไร เก่งมากเลยค่ะหมวก หมวก ภาพต่อไปล่ะคะ ภาพนี้นะคะอ่านว่าตะลิ่ง ตะลิ่ง เก่งมากค่ะ ภาพต่อไปนะคะภาพนี้คือ ผู้หญิง ผู้หญิง ภาพต่อไปนะคะใครไม่รู้จัก ไหนใครรู้จักยกมือขึ้นสิลูก เก่งมากค่ะข้าวหลามข้าวหลามใครเคยทานข้าวหลามบ้าง เก่งมากเลยค่ะลูกภาพนี้นะคะ เห็นลูกศรไหมคะลูกคุณครูชี้ไปที่ หงอนไก่ หงอนไก่เก่งมากค่ะลูกภาพต่อไปนะคะภาพนี้คือภาพ ขนมหวานขนมหวานเก่งมากค่ะลูก คำต่อไปนะคะ คำนี้อ่านว่าจรวด จรวด จดหมาย จดหมาย นกหวีด นกหวีด สวัสดี สวัสดี ลูกขนุน ลูกขนุน ผลฝรั่ง ผลฝรั่ง ขนมครก ขนมครก ฝาผนัง ฝาผนัง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว เหลียวดู เหลียวดู ปีฉลู ปีฉลู หนูนา หนูนา สังขยา สังขยา สนับสนุน สนับสนุน ขึ้นสนิม ขึ้นสนิม เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เป็นยังไงคะ ยากไหมเอ่ย ยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะมาสรุปกันได้ว่า อักษรนำก็คือคำที่มีพยัญชนะต้น2ตัวผสมสระเดียวกัน มีทั้งที่ออกเสียงพยางค์เดียวและ2พยางค์เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ อักษรนำที่ออกเสียงพยางค์เดียวได้แก่คำที่มีตัวอะไรนำนะคะลูก คำที่มีหอหีบนำนั่นเอง เด็กๆเก่งมากค่ะ และก็คำที่มีออ่างนำยอยักษ์ คำที่มีออ่างนำยอยักษ์นะคะลูกมีกี่คำคะ 4คำนะคะ คือคำว่า อย่า อยู่ อย่าง อยาก เก่งมากค่ะลูก อักษรนำอีกประเภทหนึ่งนะคะ ก็คืออักษรนำที่ออกเสียง2พยางค์ ได้แก่คำที่มีอักษรสูงนำอักษรต่ำ และคำที่มีอักษรกลางนำอักษรต่ำนั่นเองนะคะ พยางค์แรกเราจะออกเสียงอะเต็มเสียงหรือว่าแค่กึ่งเสียงคะลูก เก่งมากค่ะ เราจะออกเสียงอะแค่กึ่งเสียงนะคะ พยางค์ที่2ออกเสียงแบบมีหอหีบนำนั่นเอง เด็กๆคะ เด็กๆต้องหมั่นฝึกซ้ำย้ำทวนบ่อยๆนะคะ เด็กๆต้องฝึกทบทวนนะคะ แล้วเด็กๆก็จะอ่านออกและเขียนได้เก่งนั่นเอง คลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะฝากลิงก์และก็ฝากคลิปไว้ให้เด็กๆได้สามารถมาเปิดดูได้ทุกครั้งเลยนะคะ เปิดดูได้ตลอดเวลาเลย หากเด็กๆไม่เข้าใจเด็กๆก็ย้อนกลับมาดูได้อีกนะคะ คลิปนี้คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว คลิปหน้าเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ คุณครูก็จะมีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคย คลิปนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว คุณครูต้องกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะลูก